มาชองมึงนู่นนี่
ไข่สองหน่วย โอ้ยกินไข่
ไข่สองหน่วยกับกล้วยสองหวี ทำไรชมบ่ได้นี่
เจ้าแม่ง
ฮะ
ไข่นี่ก็เอา
อืม
มาคิดว่ากินกับไข่เฉยๆนะครับ
อืมอืมนี่ฮะ
อ๋อ
มองดูมากก็ไม่ได้กลัวมันหมด
กินไข่แบบไม่ปอกเปลือกกลัวมันหมดลุงถา
กินส้มผักเสี้ยนแล้วก็ตาเหลือบเหลือบเอา
มันเป็นยังไงเปรี้ยวแห้งมาก
เหลือบดูกูไข่หมด
โอ้ โอ้
ส้มอยู่
ย สมผักเสียนพี่น้องเอ้ยเคยกินบอมาเด้อมาเด้
แต่ว่า แต่ว่าเนี่ย
อ
เนี่ยธรรมดากัน กินเชื่อกันว่าจางแล้วก็
บอกมีพอผงนู
ไม่พอสุด
ไปเอาไปปูน้ำปลา
ธรรมดามันต้องคั้นได้เลย
เอาน้ำปลาปะ
อ๋อก็คั้นใส่แหละตาแต่เขาไม่ใส่เยอะ
อืม
โอ้ยยายมีเผ็ดติ เอ
มันไม่นัวเนาะ
อสิ
เอาไป น้ำปลาไป
มันจางใช่ไหมตาถาลุงถา เออลุงถาแสดงว่าลุงถาก็ กินอันนั้นอยู่ กินแซ่บนัวแซ่บนัวอยู่
เอาศพผักเสี้ยนมาทางไหน
เสี้ยนเก็บอยู่ในสวน
บอก
แต่มันจะหมดแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
เบิ่งค่อยกินเนี่ย
มันได้ไม่หลาย ยาย
บักไหวเอามามันนะมันโอ้ย
มาเด้อ ใครเคยกินกัดมักพริกเข้าไปเป็นหน่วย
ผม
เห็นแล้วก็
มันเฮ็ดก็ยากมันแหล้ว
เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวไปยัง เพราะว่าถ้าส้มบักเสี้ยนเนี่ยถ้ามันไม่เปรี้ยวแล้วมันจะไม่อร่อยนะ
บอกคอยไปจะกินถ้ามันชื่นตานะ
อืม
คอยเป็นมันงวงเงียงวงเงีย
ชื่นตาและชื่นปาก
งูเงี้ย ชื่นเบิด
ชื่นตา
เอาก็ชื่นชื่นปะเขาตาได้นี่เห็นบ่ ดูคำข้าวลุงถานะคะป๊อด
วันนี้นะ
ลุงถาเบิ้ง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 ข้าวเขาเจ้าน่ะ อ่าซ้ำหน่วยไข่พี่น้องโอ้ยฉันคอยกินก็สิแค้นตาย
น่าอิ่ม
โอ้
อัน
ยัง
เจ้าเข้าไปนะเจ้าเห็นอัน เจ้าเห็นแม่คุณกีนะถามเรานะเด้อว่าโฮมสเตย์เราเปิด
เขาวันมาแต่หึงแล้ว
หืม
มันไม่ได้เห็นคุณกิ๊กแต่หึง
คือจะบอกจะเปิดตรงนั้น
เล่าเมื่อเอ็ดอันนั้นเล่าอยู่มั้ง
เห็นอยู่มือนั้นจะฮะเห็นนั่น แม่มันเออแม่มัน
เห็นแต่ เห็นเห็นพอแล้วเขามาอันกุดตรงไหมมันนั้นน่ะ
แม่มันพอมัน เอออยู่หัน
แต่ว่ากี้อันจะใส่เขามืออยู่บ้านเขา
ใช่ไหม ที่อะไรไม่ได้มา
อืม
เขามือเอ็ดอันธุรกิจเพิ่นเลยว่า หมูย่อเพิ่นหรือลูกชิ้นเขาอยู่บุญละ
นี่มาแล้วมาแล้วกินข้าวกับอะไร
อ่า สวยมาจ้ามาจ้า
ไปขาย ไปผ้าบุญหลอดขายข้ามาดีๆตรงหัน
มันเป็นที่มันเป็นไม่สบาย
อ๋อ
มันมันก็ยิ้มหัวมันเลยกินนมกินนมมันนี่วะ
อืม
พามันไปขายของ
อืม
นี่มากินข้าวกับแม่กันนะคะ สวัสดีคุณอัศดาพรขอบพระคุณค่ะ ไอ้ประสิทธิ์ไม่ได้ลงพัทยากับพ่อซิดเหรอบ่บ่บ่ได้ไปค่ะ พ่อไปก็บอกเลย สวัสดีคุณสุดใจคุณอนุสวัสดีค่ะใช่ใช่ใช่นะคะ คุณบรรณาสวัสดีค่ะ คุณละมิตรสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่มนเทียนนะคะพี่จอมขอบคุณนะคะ
อ่ะ กินไว้อิ่มไว้เนาะลุงถากินคำใหญ่ย่าเลย
อืม
โอ้ กินแบบจิรวดที่แบบนั้น
อืม
กินข้าวกินข้าว
ชม
อืมกินข้าวคำใหญ่
กินข้าวกับผักส้ม
อืม
กินกินไปโลด
ส้มผักเสียน
โอ้ยายจาง
แม่มนัว
อ่ะ
แม่มันว่า
อืม มากินได้ไหมมันได้ไข่
อืม เอาถ้วยเอาจานมาปอกไข่ เดี๋ยวเอาจานก่อนตา
อืม
พี่อยู่นี่นี่พี่บอก
อืม
พริกดอง
แซ่บไหมพี่เหรอ
บอกพี่รู้นะ
แต่สำหรับค่อยนะค่อยน่ะเปรี้ยวพูดต้องลดความเปรี้ยวนี่จังน้อยกินแต่เมื่อวานนี่พอดี
เอามีอยู่บอก มันมีแบบนั้นด้วยบอก
วันนี้จะเปรี้ยวเกินไป
เห็นปะ
อืม
ค่ะแต่สำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวแล้วพอดี
อืม
วางเลยลูกวางตรงไหนก็ได้
นี่
โอเค
นี่มาดูยายกินข้าวกับส้มผักเสี้ยน
อืม
อืม
ส้มบักเสี้ยถ้าคนภาคกลางเขาคงจะไม่เคยทานอย่างพี่เดียวคงไม่เคยทานนะ
อุ้ยกินกับข้าวแซ่บเด้
ส้มบักเสี้ยน
เอาช้อนมาได้กระทะ
กินกับข้าวเหนียวอร่อยเนาะ
เออแซ่บเท่าน่ะกัดอันบักพริกเข้าไปเป็นหน่วยแห้งสิแซ่บหลาย
แม่นแม่นแล้วก็ซดน้ำมันพร้อมถ้าเกิดว่าคั้นเองนะแต่ถ้าส้มส้มผักตลาดไม่อยากค่อยซดน้ำนะ
อืม จ้ะ อันนี้คั้นเอง
กลัว
แต่ถ้าอ่าส้มผักตลาดเนี่ยเขาจะลวกใช่ไหมอ้อ
เขาจะ
เห็นเขาทำน่ะเขาลวกให้มันแบบยุบๆ
หนูไม่มั่น
เขา
ลงอ่ะ
เออหนูไม่มั่นใจแต่เขาใส่น้ำส้มนะ
ส่วนมากเขาใส่น้ำส้มสายชู
เขาใส่น้ำส้มให้มันส้มนะเขา
อ๋
มัน
ก็
อ
มันเปรี้ยวแต่ว่าอันนี้นะมันยังขมอยู่ยังไม่ทันเป็นก็น้ำมันเป็นแล้ว
คือมันมันไม่เปรี้ยว มันบ่เปรี้ยวธรรมชาติอันนี้อันนี้คือเราผ่านกรรมวิธีการธรรมชาติคือเราให้มันเปรี้ยวเอง
ใช่
อ๋อคือเขาทำตลาดนะเขาใส่น้ำน้ำส้ม
ใช่แต่อันนี้เราปล่อยให้ให้เขาเป็น
ปล่อยให้มันมันเปรี้ยว
ทีนี้
อ่าให้
เอง
นี่พี่ติว
เป็น
ทีนี้ ทำส้มผักเนี่ยบางคนก็เขาไม่ใส่ข้าวแบบนี้นะเขาไม่ใส่ข้าวแบบนี้เขาจะใส่ น้ำซาวข้าวแทนก็ได้
อ๋อ
อืม
แบบน้ำมูกแบบบ้านเราน้ำซาวข้าวนะ
อ่า น้ำน้ำน้ำข้าวแช่
สวัสดีค่ะแม่สุนีสวัสดีค่ะคุณจุ๋ม
เออ
เราว่าจะไปอืม
ไปซ่อนเหรอ
นะ
ไม่ใช่ลูกครัวห้อยป่ะ
ว่าจะไปอัน มัดกระต้มกับเจ้าแล้วจักเฮียไปใส่ยายปะ
มัน
โอ้ยจนค่ำจนมืด
เออเมื่อวาน
กำลังเราห่อรถเข้าไปโซนก้นเพราะพี่ว่าเฮ้ย
อ๋อแม่ว่าจะไปห่อข้าวต้ม
มื้อนี้มันได้กินอยู่บ่ข้าวต้มน่ะเออจงมื้อนี้ไม่ได้กินต้องเป็นมื้ออื่นว่ะชัดตื่นมาพอไปธุระเสียบ้านนี้จนค่ำยังได้กิน
อืม
แต่เมื่อวานนี่ก็ว่าเรานอนพักผ่อนเขาก็ยังไม่ อันนั้นก็รอมุ่งมาแล้วก็
เพราะนั้นมาวันนี้มาไม่ได้มาคน
พาตะเบาเออ พาตะเบาแล้วก็ คำน่ะดึกก็ยังไม่นอนอยู่คืนนี้
ไปซ่อนกับปู
เมื่อวานนะยายยายรู้ว่าทำไมค่อยมืดน่ะฝาชีค่อยถามหาน่ะ
แม่ แม่
อืมอืม
ลุงพาก็ไปเลาะสองอีกสองจังหวัด
โอ้แม่ แม่มาค่ำบอกเมื่อคืนนี่
ข้ามฟาชีค่อยถามหาเขาจะรอเฮ้ยเมียค่อยไปใช้เธอวะโอ้
เอาแม่ติ๋วคือบอกกินแม่ติ๋วคือบอกกินนี่เดี๋ยวเราจะกินให้ดูเด้อกินกินเขาก็สมพักเด้ออดกินให้เบิง
เพราะว่าเห็นยายรองไง อืม บางคนงามกินผสมบักเสียน
เอาแซ่บเด้กินเขาก็สมพักนี่
กัดเขาคือยายรองนะบนบนเฟซ
เนี่ยกินข้าวกับส้มผักมันกินแบบนี้ทุกคน
ทุกคน มากินข้าวค่ะทุกคน
อืมกับส้มผักอืมอุ้ยแซ่บ
เฮ้ย
ผู้ใดขัน
นี่ยายเยิงเป็นอะไรวะเขาคือเที่ยวขึ้นไป
มันจะฟ้าเว่ามันยังบ่แปดนาที
เนาะก็ยังมากินเขา
กินข้าวไปเว้าอีหยัง
อืม
เดี๋ยวตัวอ่อนจะกินผู้ใดขันกว่านี้เดี๋ยวค่ะ
เมื่อเมื่อเช้า
ปลาซี่ข่อย
อ๋อ
อู้จริงบอกแม่พี่
อืมปลาซี่ข่อยเด้อข่อยคั่นบ่เป็นอ้อ
แต่ว่า
กินเขาก็สมพัก
แม่แม่พีเมื่อเช้าก็ถ่ายกันจน
ฮะ
กล้องลงกล้องหลุด
อืมอร่อยอร่อยจริงคุณพรสุดาแบบ
อืมกินข้าวต้ม
ต้นอ่อนเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายด้วยต้นอ่อนกินเขากับปลาแดกก็กิน
อาหอนท้องว่างหรือปะ
กินเขากับปลาแดกโอ้ยเกิดมาไม่เคยกินอยากลองโอ้ยอร่อยพี่มนเทียนอร่อยมาก
เฮ้ย เข้าเข้าไม่กินว่ากินพริกเข้าไปขั้นบักแห้ง
อร่อยมากพี่ แต่ว่าต้องเป็นแต่ว่าต้องเป็นส้มผักเสี้ยนที่แบบชาวบ้านเขาคั้นเองนะพี่แล้วดีไอกี้แปดริ้ว
อืม ไม่เคย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะมาดูคนงามกินส้มผักเสียนนะคะเด้อนะคะ
อืม คุณสุพรชัยคิดถึงต้นอ้อจังคิดถึงคือกัน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
เอาบักพริกลูกโดดใส่น้ำแม่นแม่นยังไงอืม
เออโอ้ย
อร่อยคุณปะ
แต่พริกอ่อนได้แต่พริกแกนี่กัดบ่ได้เลย
อร่อยคุณประภาดาอร่อยมาก